ทุกคนต่างอยากมีสุขภาพที่ดี เพื่อได้ใช้ชีวิตแล้วอยู่กับคนที่เรารักไปนานๆ แต่ในปัจจุบัน โรคภัยไข้เจ็บรุนแรงขึ้นมาก วิธีการรักษาและการป้องกันตัวเอง จึงจำเป็นต้องพัฒนาไปตามกาลเวลา Navella Anti-Aging and Wellness ตั้งอยู่ใจกลางเมืองในตึก SilomEdge ชั้น สาม เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมเฉพาะบุคคล ด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรม องค์ความรู้ และศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อตอบโจทย์สุขภาพและวิถีชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน คุณหมอจิมมี่ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน และเวชศาสตร์ชะลอวัย มีความชำนาญทางด้านการปรับฮอร์โมน ออกกำลังกาย การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์และโภชนาการ รวมไปถึง Sexual Medicine คุณหมอเอมี่ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน และสมุทัยเวชศาสตร์ คุณหมอมีประสบการณ์ด้านเวชศาสตร์ป้องกัน และมีความชำนาญในการรักษาโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นมะเร็งอย่างลึกซึ้ง ทุกบริการของ Navella ได้รับมาตรฐานสากล และคุณภาพสูง เพื่อให้สุขภาพของคุณดีและแข็งแรงจากภายในตั้งแต่ระดับเซลล์สู่ภายนอก สุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้วันนี้ อย่ารอให้สายเกินไป มาป้องกันและส่งเสริมสุขภาพให้ดีขึ้น ที่ Navella Anti-Aging and Wellness เพื่อสุขภาพที่ดีในแบบฉบับของคุณ